สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มาสอนเกี่ยวกับการเขียนอีเมลนะครับ เพื่อที่จะ ส่ง เฟซนะครับ โดยตรงนะครับ เป็นอีเมลที่ส่งหาเฟซโดยตรงนะครับ กรณีที่เราจะส่งอีเมลถึงเฟซโดยตรงเนี่ยก็คือกรณีที่ เราส่งเอกสารยืนยันตัวตนแล้วนะครับ ก็ เงียบนะครับมากกว่า 2 วัน หรือเรากรอกฟอร์มนะฮะ report login issue นะครับ ก็ ไม่มีการตอบกลับ เพราะนั้นอันสุดท้ายนะครับก็คือการส่ง อีเมลตรงถึงเฟซนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ แอป Gmail นะครับ แนะนำว่าให้ทุกคนใช้แอป Gmail เนาะไม่ควรใช้ แอปอีเมลที่มากับเครื่องเนาะ ของ iPhone หรือว่าของ Android ก็แล้วแต่นะครับ แนะนำให้เรา ใช้เป็น Gmail นะครับสำหรับคนที่ ใช้อีเมลที่เป็น Gmail นะครับ โอเคนะครับ ก็ให้เรากดที่ Gmail เข้าไปนะครับ กดที่แอปนะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราส่งเอกสารนะครับ ยืนยันตัวตนไปแล้วเนี่ย ทุกคนจะได้รับนะครับอีเมลแบบนี้ครับ ก็คือขอบคุณที่ส่ง ID ของคุณนะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ หน้าตานะครับของอีเมลเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย จะภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ ก็ความหมายเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือมันจะ ประมาณว่า thank you for submitting ID นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ขอบคุณที่ส่ง ID ของคุณ เพราะฉะนั้น ดูประมาณนี้ครับ ดูว่ามันมีคำว่า ID ID เนี่ย thank you submitting อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบรอนานแล้วไม่มีอีเมลนะครับ ส่งมาเลยนะครับ อีเมลเนี้ยมันเป็นอีเมลตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ย้ำนะครับ หน้าตาอีเมลแบบนี้ที่มันบอกว่า เราไม่สามารถมอบสิทธิ์การเข้าถึงบัญชีเนี่ยผู้ใช้นี้หรือดำเนินการตามคำขอของคุณ คนส่วนใหญ่เนี่ยอ่านเนี่ยไม่ถึง 8 บรรทัดนะครับ อ่านแค่ 2 บรรทัดเอง อ่านแค่ถึง ตรงนี้ครับ ตามคำร้องขอของคุณ อ่านจบแค่นี้ครับ แล้วก็ตีความหมายเลยว่า Facebook เนี่ยคือไม่ยอมให้คุณเข้าเว็บไซต์หรือว่า ส่งเอกสารไม่ผ่าน คุณต้องอ่านต่อนะครับ จนกว่าเราจะได้รับเอกสารประจำตัวในรูปแบบที่ยอมรับได้ และตรงกับข้อมูลที่ระบุไว้ในบัญชีผู้ใช้ หมายความว่าคุณต้องรอเนี่ยประมาณ 2 วันนะครับ เวลาที่คุณส่งเอกสารเนี่ยรอประมาณ 2 วัน รอให้เฟซเนี่ยตรวจสอบก่อนว่าเอกสารที่คุณส่งเนี่ย มันถูกต้องไหม ตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ บางคนถ่ายรูปเอียงๆเบี้ยวๆเบลอๆนะครับ มีแสงสะท้อน มีเงาสะท้อน ถ่ายรูปไม่ชัด นะครับ อันเนี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยต้องใช้เวลานานนะครับในการแก้ไขเฟซ นะครับ แต่ถ้าคุณอ่านรายละเอียดนะครับ หน้าเพจนะฮะหน้าเพจเนี่ยครับ มีตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ อ่านนิดนึงนะครับ ไปดูตัวอย่างหน่อยนะครับ จะได้ง่ายเวลาที่ส่งเอกสารแล้วไม่ต้องมารอเกอร์ ไม่ต้องมาถามว่ากี่วันจะได้นะครับ รอนานแล้วทำไมยังไม่ได้ มันคือสาเหตุต้นเหตุที่คุณทำมันไม่ถูกต้องครับ มันก็เลยทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันผิดตรงไหนนะครับ คุณต้องทำเริ่มต้นให้มันดีนะครับ ส่งเอกสารเนี่ยต้องชัดเจนถูกต้องนะครับ ไปดูเงื่อนไขนะครับว่าเอกสารเนี่ย ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าข้อมูลตรวจสอบแล้วเฟซนะครับ เขาจะดูนะครับอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือชื่อนามสกุลตรงกับ บัตรไหม ชื่อเฟซเนี่ยชื่อบัญชีเฟซเนี่ยตรงกับ บัตรไหม ทั้งนามสกุลแล้วก็ชื่อด้วย 2 คือวันเดือนปีเกิด นะครับ ตรงไหมนะในบัตรประชาชนกับเฟซ เพราะอะไร นะครับ วันเดือนปีเกิดคุณเกิดแค่ครั้งเดียวครับ คุณจะเปลี่ยนไปเรื่อยไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณเกิดวันเดือนปีเกิดไหนนะครับ มันก็จะต้องตรงกับบัตรประชาชนที่คุณยื่นไป อันที่3คือรูปถ่ายที่ติดบัตรประชาชนครับ มันก็ต้องตรงกัน นะ ต้องมีรูปคุณที่อยู่ในเฟซนะครับ ไม่ใช่ว่าบัตรประชาชนเนี่ยเป็นรูปคน แต่ในเฟซมีแต่รูปสิงสาราสัตว์ ถามว่าเฟซเนี่ยเขาจะให้คุณผ่านไหมครับ ก็ไม่ให้ ตรงไหม แล้วก็ประเทศนะครับ ประเทศที่ออกบัตร โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลกับอีเมลตัวนี้นะครับ มันแค่มาเตือนคุณแล้วก็บอกคุณว่าเขาได้รับเอกสารแล้ว รอตรวจสอบว่าตรงกันหรือเปล่า ในระหว่างนี้ครับ เขา จะไม่สามารถให้สิทธิ์คุณเข้าเฟซได้ มันไม่ใช่อีเมลสำหรับให้คุณเข้าเฟซได้นะครับ อีเมลนี้แค่ตอบกลับอัตโนมัติ แล้วก็ remind แจ้งเตือนคุณว่าเอกสารที่คุณส่งไปเนี่ยมันถูกต้อง ตามเงื่อนไขหรือเปล่า โอเคนะครับ ก็ ถ้าเราได้รับอีเมลแบบนี้นะครับ ให้รอนะครับ รอ ถ้าผ่านไป2วันแล้วยังเงียบนะครับ ไม่มีอีเมล นะครับ แบบนี้ส่งมาให้คุณ ถ้าคุณยังไม่ได้รับอีเมลที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่งมาให้คุณ หลังจาก 2-3 วันนะครับ ซึ่งอีเมลลักษณะนะครับ มันจะมีลิงก์นะครับ ข้างบน นะครับ มันจะบอกว่าอะไรนะครับ มันจะบอกว่าคุณสามารถกดลิงก์เนี้ยเพื่อที่จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้นะครับ เพราะมันจะเป็นลิงก์ที่ผูกกับรหัสผ่านไว้แล้ว ผมไม่แนะนำให้เรากดที่ลิงก์นะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการกดลิงก์แล้ว มันอาจจะยังติดปัญหาเรื่องพวก cache เรื่องคุกกี้ ติดปัญหาบางอย่างนะครับ ดีที่สุดนะครับ ให้เราเลือกแบบที่2นะครับ อันนี้คือทางเลือกที่2ก็คือ ให้เราล็อกอินนะครับ เข้าเว็บไซต์นะครับ ให้เราล็อกอินเข้าเว็บไซต์นะครับ ผ่าน Google Chrome เวอร์ชัน Desktop เท่านั้น ย้ำนะครับ ให้เราล็อกอินผ่าน Google Chrome เวอร์ชัน Desktop เท่านั้น แล้วก็กรอก username ในช่องข้างบน ที่เป็นของเรานะครับ ส่วนไอ้ข้างล่างที่เป็นช่องรหัสผ่านนะครับ ให้เราเอารหัสผ่านตรงนี้ไปกรอกนะ แล้วก็ล็อกอินปกติ มันจะเข้าสู่เว็บไซต์หน้าเฟซของเราเองนะครับสำหรับคนที่ได้อีเมลแบบนี้แล้วเข้าไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ได้อีเมลแบบนี้ แล้วก็ล็อกอินใช้ username ของตัวเอง แล้วก็ใช้รหัสผ่านที่อยู่ในอีเมล แล้วเข้าไม่ได้ นั่นหมายความว่าในระหว่างที่คุณส่งเอกสารยืนยันตัวตนเนี่ยนะครับ คุณมีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะหลายรอบนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้รหัสผ่านนะครับที่คุณเปลี่ยนนะครับ มันจะไม่ลิงก์กับรหัสผ่านที่เฟซเขาส่งเมลมาให้ ย้ำนะครับ หลังจากที่คุณส่งรหัสส่งเอกสารยืนยันตัวตนไปแล้วนะครับ ไม่ควรเปลี่ยนรหัสผ่านเด็ดขาด ย้ำนะครับ ระหว่างที่คุณส่งเอกสารยืนยันตัวตนไปนะครับ ห้ามเปลี่ยนรหัสผ่านเด็ดขาด ฟังให้ดีนะครับ ตรงนี้สำคัญ ไม่งั้นคุณได้อีเมลมาคุณจะเข้าเว็บไซต์ไม่ได้ ทีนี้สำหรับคนที่มีปัญหาก็คือพยายามเข้าเว็บไซต์หลายรอบ พยายามล็อกอินเข้าเฟซของตัวเองหลายรอบนะครับ หลังจากที่คุณล็อกอินเข้าเว็บไซต์เข้าเฟซได้นะครับ หลังจากที่คุณล็อกอินเข้าเฟซได้นะครับ เฟซคุณจะถูกล็อกนะเฟซคุณจะถูกล็อกนะครับ แล้วคุณก็ต้องไปยืนยันตัวตนอีกรอบนึง เพราะฉะนั้นถ้าไม่ต้องการทำหลายรอบนะครับ หลายขั้นตอนนะครับทำตามที่ผมบอกนะครับ หลังจากที่เรานะครับ ส่งเอกสารยืนยันตัวตน2ชั้นไปแล้วที่กรอกอีเมล แล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนนะครับ อย่าเปลี่ยนรหัสผ่านเด็ดขาด รอจนกว่าเราจะได้อีเมลเนี่ยหน้าตาแบบนี้มานะครับโอเคนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราได้อีเมลแบบนี้มาแล้วมันเข้าไม่ได้ทำไงครับ ให้เราตอบกลับอีเมลครับนะตอบกลับอีเมลครับ ลักษณะการตอบกลับอีเมล แบบนี้เลยคล้ายๆกันนะครับ ให้เราเลือกตอบกลับนะกดตอบกลับ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ Gmail เนี่ย นะครับ จะง่าย เพราะดูตามคลิปก็สามารถทำได้ ตอบกลับครับ เวลาเรากดตอบกลับนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้ครับ ถึงนะครับ ดูให้ดีนะครับ ตรงถึงนะครับ มันจะเป็น no reply เห็นไหมครับ ความหมายคืออย่าตอบกู <laughs> ชัดๆนะครับ อย่าตอบกู เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เราลบออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นนะครับ เหมือนในเพจที่ผมบอกนะครับ คือ security นะครับ แบบนี้ security@facebookmail.com @facebookmail.com ชัดๆนะครับ ไม่ใช่ facebook.com มีหลายคนนะครับ security@facebook.com มันส่งไม่ได้ครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้เราเพิ่มผู้รับไปแล้วนะครับตามนี้ ทีนี้เราก็เขียนอีเมลนะครับ เขียนไปว่าไงนะครับ กรณีที่เราได้ อีเมลหน้าตาแบบ เมื่อกี้แล้วนะครับ ที่มีรหัสผ่านแล้วเราก็เข้ารหัสผ่านไม่ได้ ใช้รหัสผ่านแล้วเข้าเฟซไม่ได้นะครับ security นะครับ ก็บอกว่านะครับ ฉันไม่สามารถ ฉันได้รับ อีเมล และ นะครับ รหัสผ่านแล้ว แต่ เข้าใช้งานไม่ได้ คือเวลาเราเขียนอีเมลครับ ก็อธิบายตามที่เรามีปัญหาครับ นะ รบกวนขออีเมลและรหัส ผ่าน สำหรับ กู้ คืนนะครับ บัญชี อีเมลบัญชีเฟซบุ๊ก อีกครั้ง นะ เหมือนเราเขียนจดหมายครับ ลงชื่อนะครับ ข้างล่างลงชื่อนะครับ ก็ใส่ชื่อตัวเอง นาย นะ ชื่ออะไร ไม่ต้องใส่คำนำหน้าก็ได้ครับ รักไทยนะครับ ชื่อใจประเสริฐ นามสกุล แค่นี้ครับ แล้วก็กดส่ง นะครับ กดส่ง นะครับ เช็คให้ดีว่าถึงเนี่ย ถึง security facebook นะครับ mail.com หรือเปล่านะครับ นะ อันนี้ก็ใส่ลงไปนะครับ ทีนี้ อันนี้คือสำหรับคนที่แบบได้อีเมลสำหรับล็อกอินเข้าเฟซแล้วนะครับ ก็ให้ส่ง ตอบกลับนะ กดส่งไปนะครับ กดส่งไปนะครับ แต่สำหรับคนที่นะครับ ส่งเอกสารยืนยันตัวตนไม่ผ่าน นะครับ ส่งบัตรประชาชนไม่ผ่าน ถ่ายไม่ได้นะครับ มันหมุน นะครับ หรือว่าขึ้น error ขึ้นเตือนนะครับ ถ่ายยังไงชัดยังไงก็ถ่ายไม่ได้ ส่งไม่ได้นะครับ ก็ให้เราเขียนเมลตรงเนี่ย ถึงนี่เหมือนกันนะครับ security facebook.com แล้วก็อธิบายไปครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่า ฉันไม่สามารถนะอันนี้คือในกรณีที่ ส่งบัตรประชาชนไม่ผ่านนะครับ ไม่สามารถ ส่งเอกสาร ยืนยันตัวตน ได้ เนื่องจาก ติด รหัสยืนยัน ตัวตน2ชั้น นะประมาณนี้ ที่เหลือนะครับ ก็ Copy นะครับ ข้อความที่อยู่ใน เพจนะครับ ที่เป็นโพสต์นะครับ ผมพิมพ์ไว้ให้แล้ว ลองไปไล่ดูนะครับ โพสต์ในเพจนะครับ ลักษณะแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็แนบไฟล์ นะครับ แนบไฟล์ที่เราเจอปัญหานะครับ หน้าที่ติด2ชั้น หน้าที่ล็อกอินเข้าไม่ได้ นะครับ ใครที่โดนแฮ็กก็พิมพ์รายละเอียดลงไปนะครับ ถูกแฮ็ก ถูกเปลี่ยนรหัสผ่าน ถูกเปลี่ยนเบอร์โทร ถูกเปลี่ยนอีเมลนะครับ เวลาเราแนบก็แนบไฟล์เข้าไปนะครับ หน้าที่มันบอกว่านะครับ ถูกเปลี่ยนอีเมล อีเมลนี่ไม่ใช่อีเมลเราเนี่ยก็แคป นะ แล้วก็แนบไป นะ ให้เยอะที่สุดนะ บัตรประชาชนก็ถ่ายไปให้มันเป็นรูปแนวนอนนะครับ ให้ชัดเจนตามเงื่อนไข นะครับ รูปถ่ายบัตรประชาชนนะครับ ก็กดส่งครับ การที่เราส่งอีเมลตรงถึง Facebook นะครับ จะไม่มีอีเมลตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ย้ำนะครับ การที่เราส่งอีเมลตรงถึง Facebook นะครับ จะไม่มีอีเมลตอบกลับอัตโนมัตินะครับ เพราะเราไม่ได้ทำผ่านระบบปกติ นะครับ โอเค นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของการตอบ ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเคลียร์และเข้าใจในเรื่องของการเขียนอีเมลเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ กดไลค์นะ กดถูกใจนะครับ กดแชร์นะครับ โพสต์แชร์เพจได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ